ในหมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่งทางภาคอีสานของประเทศไทย มีเรื่องเล่าขานถึงหมอผีผู้ทรงอำนาจคนหนึ่งที่ชื่อว่า พ่อหมอคำพอง เขาเป็นผู้สืบทอดสายวิชาจากบรรพบุรุษหมอผีมานับร้อยปี ว่ากันว่าพ่อหมอคำพองไม่เพียงแต่รักษาโรคได้ แต่ยังสามารถควบคุมวิญญาณ เรียกภูตผีมารับใช้ตามความต้องการของเขาได้ด้วย ในสมัยนั้น ผู้คนเกรงกลัวพ่อหมอคำพองเพราะเขามีพลังอำนาจที่ไม่มีใครเทียบได้ เขาเป็นคนที่เย็นชา ดวงตาคมกริบเหมือนงู และเสื้อคลุมยาวสีดำที่เขาสวมใส่ทุกครั้งเมื่อทำพิธีนั้นทำให้ผู้คนต่างหวาดกลัวมากยิ่งขึ้น ทุกครั้งที่มีคนในหมู่บ้านพบเจอกับเหตุการณ์ประหลาด เช่น คนหาย หรือมีผู้เสียชีวิตอย่างไม่ทราบสาเหตุ พวกเขาต่างเชื่อว่าเป็นฝีมือของพ่อหมอ ในหมู่บ้านนี้มีครอบครัวหนึ่งที่เป็นที่รู้จักกันว่า เป็นคนดื้อดึง ไม่ยอมรับฟังคำเตือนของใครเลย ครอบครัวนี้เคยทำลายเครื่องเซ่นไหว้ของพ่อหมอและถูกสาปแช่งด้วยผ้าสีดำที่พ่อหมอใช้ในการทำพิธีกรรม ชาวบ้านเล่ากันว่าเมื่อใครก็ตามที่ถูกผ้าสีดำนั้นครอบคลุม คนผู้นั้นจะตกอยู่ในภวังค์แห่งความมืด เห็นภาพหลอนของผีร้ายที่มาห้อมล้อมอยู่รอบกาย คืนหนึ่ง ลูกชายคนโตของครอบครัวนั้นกลับมาถึงบ้านพร้อมกับใบหน้าที่ซีดเผือด เขาเล่าว่าได้พบกับพ่อหมอในป่าขณะที่เขาเดินทางกลับบ้าน หลังจากนั้นไม่กี่วัน ลูกชายคนนั้นก็หายไปโดยไม่มีร่องรอยเหลืออยู่เลย แม้แต่ร่างก็ไม่พบ ทำให้ครอบครัวและชาวบ้านต่างพากันหวาดกลัวมากขึ้นเรื่อยๆ หลายคนที่พยายามเข้าไปช่วยเหลือครอบครัวนั้นต่างก็ประสบชะตากรรมเช่นเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นการฝันเห็นพ่อหมอหรือผีร้ายที่สวมผ้าสีดำ ทุกคนต่างลงเอยด้วยความตายอันน่าสะพรึงกลัว หลายคนเชื่อว่าพ่อหมอคำพองนั้นมีพลังในการเรียกวิญญาณร้ายมาเพื่อใช้ลงโทษผู้ที่กล้าหยามเกียรติของเขา และผ้าสีดำที่พ่อหมอใช้ก็เป็นเสมือนสัญลักษณ์ของคำสาปอันน่ากลัวที่ไม่มีใครสามารถหลบหนีได้ หมอผีในเรื่องเล่านี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่ตำนาน เพราะแม้ในปัจจุบัน ชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกลยังคงเชื่อมั่นว่าพ่อหมอคำพองยังคงคอยควบคุมดูแลสิ่งที่เขาเคยทำไว้ และผ้าสีดำแห่งนรกนั้นยังคงอยู่ รอเวลาที่จะปรากฏตัวขึ้นอีกครั้ง หลังจากคืนที่พ่อหมอคำพองทำพิธีกรรมปลุกวิญญาณร้ายด้วยผ้าสีดำ ผีร้ายที่ถูกเรียกขึ้นมานั้นไม่ได้หายไปง่ายๆ อย่างที่ชาวบ้านคาดหวัง พวกมันยังคงวนเวียนอยู่ในหมู่บ้าน รอคอยเหยื่อรายใหม่ที่จะสังเวยให้กับความแค้นและคำสาปของพ่อหมอ ครอบครัวที่ถูกคำสาปจากการทำลายเครื่องเซ่นไหว้เริ่มเห็นสิ่งประหลาดในบ้านของพวกเขา มีเสียงกระซิบแปลกๆ ดังมาจากมุมมืดของบ้าน ตอนกลางคืนพวกเขาจะเห็นเงามืดในสายตา ราวกับมีใครบางคนเฝ้าจับจ้องอยู่ตลอดเวลา ลูกสาวคนเล็กของครอบครัวเริ่มฝันร้ายทุกคืน เธอเห็นภาพของพ่อหมอในฝัน ใบหน้าที่ซีดเผือดและดวงตาอันน่ากลัวของเขาทำให้เธอตื่นขึ้นมาพร้อมเสียงกรีดร้อง ในคืนที่สามหลังจากพิธีกรรม ลูกสาวคนเล็กหายไปอย่างไร้ร่องรอย ครอบครัวออกตามหาเธอในทุกที่แต่ก็ไม่พบร่องรอยใดๆ ทั้งสิ้น เพื่อนบ้านบอกว่าพวกเขาเห็นเงาดำวิ่งผ่านทุ่งนามุ่งหน้าไปยังป่าลึกในคืนเดียวกัน แต่ไม่มีใครกล้าเข้าไปตามหาในป่านั้น เพราะเชื่อว่าป่านั้นเป็นที่อยู่ของวิญญาณและสิ่งชั่วร้ายที่พ่อหมอใช้ในการควบคุมอำนาจของเขา ยิ่งเวลาผ่านไป เหตุการณ์แปลกประหลาดก็ยิ่งเพิ่มมากขึ้น หลายคนในหมู่บ้านเริ่มฝันเห็นพ่อหมอคำพองและเงาดำในป่าที่ดูเหมือนจะเรียกพวกเขาเข้าสู่ความมืดมิด ไม่มีใครกล้าแม้แต่จะพูดชื่อพ่อหมอออกมา พวกเขาเชื่อว่าพ่อหมอยังคงใช้ผ้าสีดำในการควบคุมวิญญาณและเงามืดเหล่านั้นเพื่อลงโทษคนที่กล้าท้าทายเขา เรื่องราวของพ่อหมอคำพองกลายเป็นที่รู้จักไปทั่วภาคอีสาน และหมู่บ้านแห่งนี้ถูกกล่าวขานว่าเป็นหมู่บ้านที่ถูกสาป ไม่มีใครอยากเข้ามาเยือนเพราะเกรงกลัวอำนาจของหมอผีที่ยังคงมีอยู่แม้ในยามที่เขาหายตัวไปจากสายตาของผู้คน เมื่อเวลาผ่านไปนานหลายปี หมู่บ้านเล็กๆ ที่เคยเงียบสงบทางภาคอีสานกลายเป็นหมู่บ้านร้าง ชาวบ้านทยอยอพยพออกไปเพราะไม่สามารถทนกับเหตุการณ์ประหลาดที่เกิดขึ้นได้ บ้านแต่ละหลังถูกทิ้งร้างอย่างเงียบสงบ แต่ในความเป็นจริง ไม่มีใครรู้เลยว่าหมู่บ้านนี้ยังคงเต็มไปด้วยอำนาจของวิญญาณที่ไม่สงบ หลังจากที่เรื่องราวของพ่อหมอคำพองและคำสาปผ้าสีดำแพร่กระจายออกไป กลุ่มนักศึกษาโบราณคดีจากกรุงเทพ ตัดสินใจจะเข้าไปในหมู่บ้านนี้เพื่อค้นคว้าหาความจริงเกี่ยวกับตำนานพ่อหมอ พวกเขาประกอบไปด้วย การ หัวหน้ากลุ่มนักศึกษา ผู้มีความเชื่อในเรื่องเหนือธรรมชาติอย่างจริงจัง น้ำฝน เพื่อนสนิทของการที่สนใจในประวัติศาสตร์พื้นเมือง และภาคิน ชายหนุ่มที่ไม่เอชื่อเรื่องผีวิญญาณ และเห็นว่าตำนานพวกนี้เป็นเพียงเรื่องเล่า พวกเขาทั้งสามเดินทางไปถึงหมู่บ้านในช่วงเย็น เมื่อเข้าไปถึงบริเวณหมู่บ้านบรรยากาศก็เย็นยะเยือกผิดปกติ ลมหนาวพัดผ่านพวกเขา ทั้งที่เป็นฤดูร้อน ต้นไม้สูงใหญ่ที่ล้อมรอบหมู่บ้านดูเหมือนจะปิดกั้นแสงแดด ทำให้หมู่บ้านเต็มไปด้วยเงามืด เมื่อพวกเขาเดินเข้าไปในหมู่บ้าน บ้านเรือนที่ถูกทิ้งร้างดูเหมือนจะยังคงร่องรอยของชีวิตประจำวันอยู่ แต่กลับไม่มีเสียงของมนุษย์เลยแม้แต่น้อย ในคืนนั้นพวกเขาตั้งค่ายพักอยู่ในบ้านหลังหนึ่งที่ยังดูปลอดภัย แต่เมื่อเวลาผ่านไป การเริ่มฝันถึงพ่อหมอคำพอง เธอเห็นเขายืนอยู่ในป่าใกล้หมู่บ้าน มือของเขาถือผ้าสีดำไว้แน่น เขากระซิบชื่อของเธอด้วยเสียงเย็นยะเยือก เธอตื่นขึ้นมาพร้อมเหงื่อที่ไหลซึมลงบนใบหน้า ทว่าเธอกลับไม่กล้าบอกใครเพราะคิดว่ามันเป็นเพียงฝันร้าย เช้าวันต่อมา การชวนเพื่อนๆ เดินสำรวจรอบๆ หมู่บ้านเพื่อหาหลักฐานเกี่ยวกับตำนานพ่อหมอ พวกเขาเจอกับอาจารย์บุญทา ชายชราผู้หนึ่งที่ยังคงอาศัยอยู่ในหมู่บ้าน เขาเป็นคนสุดท้ายที่ยังอยู่ในหมู่บ้านแห่งนี้ และเป็นผู้รู้เกี่ยวกับเรื่องราวของพ่อหมอคำพอง อาจารย์บุญทาบอกเล่าถึงพิธีกรรมสยองขวัญที่พ่อหมอใช้ในการควบคุมวิญญาณ และผ้าสีดำที่เป็นสัญลักษณ์แห่งความตาย ไม่มีใครหนีพ้นคำสาปของเขาได้หรอกอาจารย์บุญทากล่าวด้วยน้ำเสียงเคร่งเครียดผ้าสีดำไม่ใช่เพียงเครื่องมือ มันเป็นสิ่งที่มีชีวิต วิญญาณที่ถูกกักขังในผ้าผืนนั้นคอยตามหาเหยื่อใหม่เสมอ มันจะเลือกผู้ที่อ่อนแอที่สุดและใช้ความกลัวในการควบคุม การรู้สึกหวาดกลัวมากขึ้น แต่เธอยังคงมุ่งมั่นที่จะสืบหาความจริง ในขณะที่ภาคินกลับแสดงความไม่เชื่อไม่มีทางที่ผ้าผืนนั้นจะมีพลังได้ มันเป็นเพียงเรื่องราวที่พวกคุณปั้นแต่งขึ้นเพื่อขู่เด็กๆเท่านั้นเขาพูดอย่างเยาะเย้ย ในคืนนั้นเอง พวกเขาตัดสินใจจะนอนค้างอีกคืน ทว่าภาคินเริ่มได้ยินเสียงกระซิบแปลกๆ จากที่ไกลๆ เขาได้ยินเสียงของพ่อหมอเรียกชื่อเขา ความรู้สึกเย็นยะเยือกพัดผ่านร่างของเขา เหมือนกับว่ามีใครบางคนยืนอยู่ใกล้ๆ แต่เมื่อหันกลับไปดู เขาไม่พบใคร จนกระทั่งเวลากลางดึก ภาคินหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย น้ำฝนและการตื้นขึ้นมาพบเพียงรอยเท้าที่นำไปสู่ป่าลึก หัวใจของพวกเขาเต้นแรงด้วยความหวาดกลัว พวกเขาจึงต้องเข้าไปตามหาภาคินในป่า ท่ามกลางเสียงกระซิบที่ดังขึ้นเรื่อยๆ และเงาดำที่เริ่มปรากฏอยู่รอบตัว เมื่อพวกเขาเดินเข้าไปลึกในป่า พวกเขาพบกับที่ตั้งพิธีกรรมเก่าของพ่อหมอคำพอง ต้นไม้ที่อยู่รอบๆ มีร่องรอยการแกะสลักสัญลักษณ์โบราณเพื่อกักขังวิญญาณ และที่กลางลานพิธีมีผ้าสีดำที่เปื้อนเลือดถูกคลุมอยู่บนแท่นบูชา ทันใดนั้นเอง วิญญาณร้ายก็เริ่มปรากฏตัวขึ้นจากเงามืดรอบๆ พร้อมกับเสียงกระซิบที่ดังขึ้นเรื่อยๆ น้ำฝนเริ่มร้องไห้ด้วยความกลัวขณะที่การพยายามจะควบคุมสติของเธอ แต่แล้วผ้าสีดำบนแท่นบูชาก็เริ่มเคลื่อนไหว มันเริ่มพัดไปตามสายลมเย็นเยือก แล้วคลุมร่างของภาคินที่ถูกพบหมดสติอยู่ใกล้ๆ ทันใดนั้น ภาคินลืมตาขึ้น ดวงตาของเขาไม่ใช่ดวงตาของมนุษย์อีกต่อไป แต่มันกลายเป็นดวงตาของพ่อหมอคำพอง พวกเจ้าไม่มีทางหนีจากคำสาปนี้ได้เสียงของพ่อหมอคำพองดังออกมาจากปากของภาคิน วิญญาณร้ายที่ถูกกักขังในผ้าสีดำเริ่มวนเวียนรอบตัวพวกเขา ทำให้การและน้ำฝนถูกล้อมด้วยความมืดมิด การพยายามนึกถึงสิ่งที่อาจารย์บุญทาบอกก่อนหน้านี้เกี่ยวกับการทำลายคำสาป เธอจำได้ว่าผ้าสีดำจะถูกทำลายได้ก็ต่อเมื่อมีการปลดปล่อยวิญญาณที่ถูกกักขังอยู่ เธอพยายามที่จะหาทางเข้าถึงผ้าสีดำที่อยู่บนแท่นบูชา แต่ผ้าผืนนั้นกลับเริ่มเคลื่อนไหวเหมือนกับมีชีวิต วิญญาณร้ายพยายามขัดขวางเธอ น้ำฝนพยายามช่วยเพื่อนของเธอแต่ถูกวิญญาณดึงเข้าสู่ความมืดไป การใช้พลังสุดท้ายของเธอพุ่งเข้าหาผ้าสีดำและดึงมันออกจากร่างของภาคิน ทันทีที่ผ้าสีดำถูกปลดออก ดวงตาของภาคินก็กลับมาเป็นปกติ วิญญาณร้ายที่ล้อมรอบพวกเขาเริ่มค่อยๆ จางหายไป ทว่าผ้าสีดำยังคงส่งเสียงกระซิบแผ่วเบา มันถูกทิ้งไว้ที่แท่นบูชา รอเวลาที่จะถูกปลุกขึ้นมาอีกครั้ง พวกเขารีบพาภาคินกลับมาที่หมู่บ้าน แต่รู้ดีว่าคำสาปนี้ยังไม่ถูกทำลายอย่างสมบูรณ์ การลบล้างอำนาจของพ่อหมอคำพองยังคงต้องการบางสิ่งที่มากกว่านี้ แต่พวกเขาตัดสินใจจะทิ้งหมู่บ้านนี้ไว้ข้างหลัง และไม่หันกลับมามองอีก เรื่องราวของพ่อหมอคำพองและผ้าสีดำยังคงเป็นที่เล่าขานกันต่อไป ผู้คนยังคงเชื่อว่าหมู่บ้านแห่งนี้ยังไม่ปลอดภัย และวิญญาณร้ายของพ่อหมอยังคงเฝ้ารอเหยื่อรายใหม่ที่จะถูกล่อ หลังจากที่การ น้ำฝน และภาคินพยายามหนีออกจากหมู่บ้านที่เต็มไปด้วยคำสาปและวิญญาณ พวกเขาคิดว่าเรื่องราวของพ่อหมอคำพองจะจบลงแค่นั้น แต่ในความเป็นจริง สิ่งที่พวกเขาเผชิญมาเป็นเพียงแค่การเริ่มต้นของเรื่องราวที่น่ากลัวกว่าเดิม เมื่อพวกเขากลับไปถึงเมืองใหญ่ในกรุงเทพ พวกเขาคิดว่าคำสาปและเรื่องราวทั้งหมดจะจบลง แต่กลับไม่เป็นเช่นนั้น ทุกครั้งที่หลับตา พวกเขายังคงฝันถึงป่าและผ้าสีดำที่พ่อหมอคำพองใช้ในพิธี การฝันเห็นพ่อหมอทุกคืน ร่างของเขาในชุดดำและใบหน้าที่ผอมซีด ยืนอยู่ในป่า พร้อมกับกระซิบชื่อของเธออย่างแผ่วเบาแต่เยือกเย็น เจ้าจะไม่มีวันหนีพ้นคำสาปนี้ หนึ่งสัปดาห์ต่อมา ภาคินเริ่มมีอาการแปลกๆ เขาเริ่มเห็นเงาดำในสายตา เขาบอกกับเพื่อนๆ ว่าบางครั้งเขารู้สึกเหมือนมีใครบางคนจับจ้องอยู่จากที่ไกลๆ แม้จะอยู่ในเมืองใหญ่ เขายังรู้สึกถึงความเย็นเยือกและเสียงกระซิบที่ดังมาจากที่ไหนสักแห่ง การและน้ำฝนเริ่มรู้สึกไม่ปลอดภัยเช่นกัน ในขณะที่พวกเขาพยายามหาทางลบล้างคำสาป พวกเขาก็ได้พบกับสิริพร นักวิจัยวิญญาณและพิธีกรรมพื้นบ้านที่มีความเชี่ยวชาญในการสืบค้นข้อมูลเกี่ยวกับหมอผีและคำสาปโบราณ สิริพรได้ยินเรื่องราวของพวกเขาและแสดงความสนใจในการช่วยเหลือ เธอเป็นหญิงวัยกลางคนที่เคร่งขรึมและมีความลึกลับมาก เธอเชื่อว่าผ้าสีดำที่พวกเขาพบในป่าไม่ใช่เพียงแค่เครื่องมือธรรมดา แต่เป็นวัตถุโบราณที่เชื่อมโยงกับวิญญาณชั่วร้ายหลายร้อยปี สิ่งที่คุณเจอมันไม่ใช่แค่คำสาป แต่เป็นการเชื่อมโยงกับโลกวิญญาณโดยตรง พ่อหมอคำพองใช้พลังนั้นเพื่อควบคุมวิญญาณ และผ้าสีดำที่คุณเห็นคือทางเชื่อมระหว่างโลกของเราและโลกวิญญาณ หากไม่ทำลายมัน คุณจะไม่มีวันหลุดพ้นสิริพรกล่าวด้วยน้ำเสียงเคร่งขรึม การ น้ำฝน และภาคินต่างเริ่มรู้สึกหวาดกลัวมากขึ้น พวกเขาตัดสินใจจะกลับไปที่หมู่บ้านร้างอีกครั้งเพื่อหาทางลบล้างคำสาปอย่างสมบูรณ์ สิริพรตกลงจะเดินทางไปกับพวกเขาเพื่อทำพิธีลบล้างอำนาจของพ่อหมอคำพอง เมื่อพวกเขากลับมาถึงหมู่บ้าน หมอกหนาทึบปกคลุมทั่วพื้นที่เหมือนกับคราวที่แล้ว บรรยากาศในหมู่บ้านยิ่งน่ากลัวกว่าเดิม สิริพรเริ่มทำพิธีกรรมเพื่อเอปิดประตูสู่โลกวิญญาณ เธอใช้เทียนศักดิ์สิทธิ์และเครื่องบูชาโบราณที่ได้รับการสืบทอดมา เธอท่องมนต์ที่เธอเรียนรู้มาอย่างยาวนาน เสียงของเธอสะท้อนก้องไปทั่วหมู่บ้าน เงามืดเริ่มเคลื่อนไหวรอบๆ ตัวพวกเขา ลมเย็นเยือกพัดผ่าน และเงาผีที่ปรากฏครั้งนี้ยิ่งชัดเจนและน่ากลัวกว่าเดิม ทันใดนั้นเงาดำของพ่อหมอคำพองก็ปรากฏขึ้น เขาเดินออกมาจากเงามืด ดวงตาของเขาเปล่งแสงสีเหลืองอย่างน่ากลัว สิริพรบอกว่าคำสาปนี้ไม่ใช่เพียงแค่ผ้าสีดำ แต่มันเกี่ยวข้องกับวิญญาณที่ถูกกักขังไว้ในผ้า ผ้าสีดำนั้นคือทางเชื่อมของวิญญาณที่พ่อหมอใช้เพื่อควบคุมพลัง ระหว่างที่ทำพิธี แพร หญิงสาวจากหมู่บ้านที่หนีออกจากหมู่บ้านในช่วงที่พ่อหมอคำพองยังคงมีอำนาจ ได้ปรากฏตัวขึ้น เธอเป็นผู้รอดชีวิตคนสุดท้ายที่ยังหลงเหลืออยู่จากการสังหารหมู่ในหมู่บ้านเมื่อหลายสิบปีก่อน เธอถูกตามหลอกหลอนด้วยวิญญาณของพ่อหมอมาตลอดชีวิต แต่เธอก็เชื่อว่าการกลับมาที่หมู่บ้านและเผชิญหน้ากับความกลัวจะช่วยปลดปล่อยตัวเองจากความทรมานนี้ได้ แพรบอกเล่าถึงความน่ากลัวที่เธอเคยเผชิญในอดีต พ่อหมอคำพองไม่ได้เพียงแต่ใช้ผ้าสีดำในการสาปอ แต่เขายังสามารถควบคุมวิญญาณของคนที่ตายไปแล้วให้เป็นทาสของเขา เธอเห็นพ่อของเธอซึ่งถูกสังหารอย่างโหดเหี้ยมกลับมาปรากฏตัวในรูปแบบของวิญญาณที่คอยรับใช้พ่อหมอ นั่นเป็นเหตุผลที่ทำให้เธอต้องหนีออกจากหมู่บ้านและไม่เคยกลับมาอีกเลยจนกระทั่งตอนนี้ พ่อหมอคำพองจะไม่มีวันยอมปล่อยพวกเราออกไป มันไม่ใช่แค่พิธีกรรมธรรมดา แต่มันเป็นสัญญาระหว่างชีวิตและความตาย วิญญาณเหล่านั้นถูกกักขังและถูกบังคับให้ทำตามคำสั่งของเขาแพรกล่าวด้วยน้ำเสียงสั่นเทา ในขณะที่สิริพรกำลังทำพิธี วิญญาณร้ายที่เคยถูกควบคุมโดยพ่อหมอคำพองเริ่มปรากฏขึ้นทั่วหมู่บ้าน เสียงกระซิบของพวกมันดังก้องไปทั่ว บางตัวลอยขึ้นจากพื้น บางตัวเลื้อยผ่านต้นไม้และพุ่งเข้ามาหากลุ่มคนที่กำลังทำพิธีอยู่ การและน้ำฝนพยายามป้องกันตัวเองด้วยการใช้เทียนศักดิ์สิทธิ์ที่สิริพรให้มา แต่พลังของวิญญาณเหล่านั้นแข็งแกร่งเกินกว่าจะควบคุมได้ ทันใดนั้น ภาคินที่เคยถูกควบคุมโดยวิญญาณก็เริ่มมีอาการแปลกๆ เขาลุกขึ้นยืนอย่างกระทันหัน ดวงตาของเขาเปลี่ยนเป็นสีเหลืองสดใส เขาหันมองเพื่อนๆ ด้วยรอยยิ้มเย็นชาข้าไม่เคยจากไปไหนเสียงของพ่อหมอคำพองดังออกมาจากปากของภาคิน การต่อสู้ระหว่างความเป็นและความตายเริ่มขึ้น พวกเขาจะต้องหาทางทำลายผ้าสีดำและวิญญาณร้ายที่พ่อหมอคำพองใช้ควบคุมให้สำเร็จ แต่เวลานั้นเหลือน้อยลงเรื่อยๆ เสียงหัวเราะของพ่อหมอคำพองดังก้องไปทั่ว ความกลัวเริ่มครอบงำทุกคนในกลุ่ม การหลบหนีดูเหมือนจะเป็นไปไม่ได้อีกต่อไป หมู่บ้านที่ถูกทอดทิ้งกลับมีชีวิตขึ้นอีกครั้งในยามราตรี ด้วยเสียงกระซิบแห่งความตายที่ดังขึ้นรอบๆ หมู่บ้าน วิญญาณที่ถูกกักขังภายใต้คำสาปของพ่อหมอคำพองต่างพากันปรากฏตัวอย่างน่าสะพรึงกลัว แสงจันทร์ที่แผ่วเบาส่องผ่านเมฆดำมืดที่ปกคลุมท้องฟ้า หมอกที่ปกคลุมพื้นหมู่บ้านดูหนาแน่นกว่าทุกครั้ง ลมหายใจของการ น้ำฝน และสิริพรสะท้อนด้วยความเย็นยะเยือกขณะที่พวกเขามองไปที่ภาคิน ผู้ซึ่งตอนนี้ดวงตาเต็มไปด้วยแสงสีเหลืองของพ่อหมอคำพอง เสียงหัวเราะของพ่อหมอคำพองดังก้องออกมาจากร่างของภาคินพวกเจ้าไม่มีทางหนีพ้นจากอำนาจของข้า เสียงนั้นแผ่กระจายไปทั่วพื้นที่ ราวกับเป็นคำสาปที่ไม่มีวันสิ้นสุด กาและน้ำฝนพยายามถอยหลังด้วยความหวาดกลัว แต่รู้ดีว่าพวกเขาไม่สามารถวิ่งหนีได้อีกแล้วเราต้องหาทางหยุดเขาการพูดด้วยเสียงสั่นเครือ เธอรู้ดีว่าพวกเขาไม่สามารถปล่อยให้พ่อหมอคำพองครอบครองภาคินได้ สิริพรพยายามควบคุมสติขณะที่เธอจุดเทียนศักดิ์สิทธิ์พร้อมกับท่องคาถาเพื่อปัดเป่าวิญญาณร้าย แต่ทันใดนั้นเอง ลมพัดกระโชกแรง ผ้าสีดำที่พวกเขาเคยพบในป่าลึกเมื่อครั้งก่อนพัดมาจากที่ไหนไม่รู้ มันลอยขึ้นไปในอากาศเหมือนมีชีวิต ผ้าผืนนั้นหมุนวนอย่างรวดเร็วรอบตัวภาคิน ราวกับเป็นเงาดำที่ดูดซับแสงสว่างรอบๆ ตัวเขา สิริพรพยายามท่องบทสวดเพื่อหยุดยั้งมัน แต่มันกลับแรงขึ้น วิญญาณร้ายเริ่มโผล่ออกมาจากมุมมืดในหมู่บ้าน เหมือนกับว่าผ้าสีดำนี้เป็นสัญลักษณ์แห่งการปลุกวิญญาณเหล่านั้นให้กลับมามีชีวิตอีกครั้ง แพร ซึ่งยืนอยู่ด้านหลัง กลับรู้สึกได้ถึงบางอย่างที่เธอไม่เคยสัมผัสมาก่อน มันไม่ใช่เพียงแค่ผ้าสีดำเธอกระซิบมันคือดวงวิญญาณของพ่อหมอที่ถูกกักขังในนั้น พวกเราต้องทำลายมันเพื่อปลดปล่อยวิญญาณเหล่านั้น ในขณะที่สถานการณ์เริ่มเลวร้ายขึ้น การตัดสินใจทำในสิ่งที่ไม่คาดคิด เธอตัดสินใจเผชิญหน้ากับวิญญาณของพ่อหมอคำพองโดยตรง แม้ว่าความกลัวจะกัดกินจิตใจของเธอ เธอก็พุ่งตัวไปยังร่างของภาคินที่ถูกครอบงำโดยพ่อหมอ ดวงตาของภาคินมองเธอด้วยความโหดเหี้ยมเจ้ากล้ามาก่อที่เข้ามาท้าทายข้าเสียงของพ่อหมอคำพองดังออกมา การไม่สนใจ เธอหยิบเทียนศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาและยกขึ้นสูง พร้อมทั้งเปล่งคาถาที่สิริพรสอนให้ ขณะที่การพยายามสู้กับอำนาจของพ่อหมอ น้ำฝนและสิริพรก็พยายามทำลายผ้าสีดำที่วนเวียนอยู่รอบๆ ภาคิน สิริพรใช้มีดโบราณที่เธอพกติดตัวมาตัดผ้าผืนนั้น แต่ผ้ากลับไม่ได้รับความเสียหายแม้แต่น้อย ทุกครั้งที่เธอพยายามตัด ผ้าสีดำกลับเคลื่อนไหวเหมือนหลบหลีกคมมีด ราวกับว่ามันมีสติปัญญาของตัวเอง ทันใดนั้น เสียงกรีดร้องดังมาจากอีกมุมหนึ่งของหมู่บ้าน แพรที่กำลังพยายามหนีออกจากพื้นที่รู้สึกเหมือนมีเงาดำตามติดเธอไป เธอพยายามวิ่ง แต่เงานั้นเร็วเกินไป มันจับเธอไว้และดึงเธอกลับสู่ลานพิธี เสียงหัวเราะของพ่อหมอดังก้องไปทั่วหมู่บ้านไม่มีใครหนีพ้นจากอำนาจของข้าได้ แพรล้มลงกับพื้น น้ำตาไหลออกมาด้วยความหวาดกลัว เธอรู้สึกได้ว่าวิญญาณของพ่อหมอไม่ยอมปล่อยเธอออกไป ในขณะเดียวกัน การเริ่มเหนื่อยล้า ความรู้สึกหวาดกลัวและสิ้นหวังเริ่มครอบงำเธอ เธอรู้ดีว่าพวกเขาไม่สามารถต่อสู้กับอำนาจของพ่อหมอคำพองได้ด้วยพลังที่มีอยู่ ทันใดนั้น เธอก็ได้ยินเสียงกระซิบเบาๆ ในหู เสียงนั้นไม่ใช่เสียงของพ่อหมอ แต่มันเป็นเสียงของวิญญาณผู้ถูกสาปที่ต้องการปลดปล่อยตนเอง เจ้าต้องปลดปล่อยเรา เราคือผู้ที่ถูกกักขัง เจ้าต้องทำลายผ้าสีดำเสียงนั้นกระซิบบอกการ ขณะเดียวกัน ภาคินที่ถูกควบคุมเริ่มเคลื่อนไหวอย่างช้าๆ ราวกับว่าเขาพยายามต่อสู้กับอำนาจที่ครอบงำเขา ในขณะที่พวกเขาพยายามทำลายผ้าสีดำ แสงสีขาวที่ริบหรี่จากเทียนศักดิ์สิทธิ์ของสิริพรเริ่มสว่างขึ้น เสียงกรีดร้องของวิญญาณร้ายที่ถูกควบคุมเริ่มดังขึ้นเรื่อยๆ ราวกับว่าพวกมันกำลังเจ็บปวดจากแสงที่เข้ามาทำลายพลังของพ่อหมอ เร็วเข้า ทำลายมันก่อนที่พวกเราจะถูกฆ่า การร้องตะโกนออกมา น้ำฝนรีบพุ่งเข้ามาช่วยเธอ แต่ในขณะนั้นเอง วิญญาณของพ่อหมอคำพองก็ปรากฏตัวขึ้นเต็มรูปแบบ ร่างผอมซีดของพ่อหมอที่เคยถูกฝังไว้นานหลายปีลอยขึ้นจากพื้น พร้อมกับเงาสีดำที่วนเวียนรอบตัวเขา เจ้าจะไม่มีทางชนะข้าได้ ข้าคือพลังแห่งความตาย เสียงพ่อหมอดังกึกก้อง เขายกมือขึ้นและผ้าสีดำเริ่มขยายใหญ่ขึ้นคลุมทั่วหมู่บ้าน ลมหายใจของทุกคนหยุดชะงัก วิญญาณที่ถูกปอลุกขึ้นมาพร้อมที่จะทำลายพวกเขาทุกคน การรู้ว่าไม่มีเวลาเหลืออีกแล้ว เธอตัดสินใจใช้พลังทั้งหมดที่เหลืออยู่ในตัวเธอ พุ่งเข้าไปคว้าผ้าสีดำและใช้เทียนศักดิ์สิทธิ์จุดไฟ ผ้าสีดำนั้นเริ่มลุกไหม้ แสงไฟสว่างจ้าท่ามกลางความมืดมิด เสียงกรีดร้องของพ่อหมอคำพองดังออกมาจากเงามืด ร่างของเขาเริ่มจางหายไป วิญญาณที่ถูกกักขังในผ้าสีดำเริ่มถูกปลดปล่อย ไม่นะ ข้าจะไม่ยอมแพ้ เสียงของพ่อหมอดังก้องครั้งสุดท้ายก่อนที่เขาจะหายไปพร้อมกับเปลวไฟ เมื่อผ้าสีดำถูกทำลาย วิญญาณทั้งหมดที่ถูกกักขังไว้ก็ได้รับการปลดปล่อย บรรยากาศที่มืดมนของหมู่บ้านเริ่มเปลี่ยนไป เสียงกระซิบของวิญญาณเงียบลง หมอกหนาที่ปกคลุมหมู่บ้านเริ่มจางหายไป การ น้ำฝน สิริพร และแพรต่างยืนมองด้วยความโล่งอก ภาคินฟื้นคืนสติ เขามอ